ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่คุณให้พ่อแม่ในปีนี้คืออะไร นานแค่ไหนแล้วที่คุณถามเกี่ยวกับสุขภาพของพ่อแม่ นานนอแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้กินข้าวกับพ่อแม่ พ่อแม่ทั้งชีวิตยอมลำบากเพื่อลูกมีงานทำพอเลี้ยงชีพได้ ในวัยชราที่นอนไม่หลับเพราะปวดข้อ เดินลำบากมีหลายโรคในตัว หัวใจและหลอดเลือด เบาหวาน ความเสื่อม ไม่อยากให้ลูกเป็นห่วงแต่ทนเจ็บคนเดียวเงียบๆที่ไหนสักแห่งในนี้อาจคือภาพเงาของพ่อแม่คุณ เอาเวลาไปดูแลพ่อแม่เท่าที่จะทำได้เข้าใจความรักของพ่อแม่ของคุณโอซิโกลมอบของขวัญจากพ่อสู่แม่แทนคำขอบคุณ สำหรับพ่อแม่นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับความรักและความเอาใจใส่ของลูกๆ
โอวิซิลโกลเป็นนมบำรุงกระดูกและข้อชนิดแรกในประเทศไทย ที่สกัดจากโปรตีนพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสารอาหารที่มีคุณภาพมากมายสำหรับกระดูกและข้อได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาว่าโดดเด่นในการลดอาการปวดช่วยฟื้นฟูอย่างครบวงจร จากนั้นยังช่วยให้ผู้ใช้รู้สึกกลับมาสบายตัวอีกครั้ง การเคลื่อนไหวคล่องตัวกระดูกแข็งแรงความยืดหยุ่น และคุณภาพชีวิตดี คุณสมบัติพิเศษของโอวิซิลโกลเป็นผลิตภัณฑ์เดียวในตลาดที่ประสบความสำเร็จในการใช้ยูนิเวอร์ซินซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่ก้าวหน้าที่สุดในโลกด้วยผลลัพธ์ที่ก้าวล้ำในการบรรเทาอาการปวดอาการตึงของอและการเคลื่อนไหวของร่างกายที่ดีขึ้นสารออกฤทธิ์นี้ ได้รับการอนุมัติให้ใช้อย่างปลอดภัยตามมาตรฐาน ยู เอส กร และได้รับการจดสิทธิบัตรโดยฟรี บี อาร์ ไอ เอ็น จี โดยจุดพิเศษ ยูนิเวอร์ซิน เมื่อรวมกับสารออกฤทธิ์โคมิน เอฟ และ เอ็ม เอส เอ็ม ได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่ามีผลลัพธ์ที่โดดเด่นในการลดอัตราเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนนอกนั้นยังช่วยกระตุ้นการสร้างกระดูกใหม่และช่วยสร้างและฟื้นฟูกระดูกอ่อนได้ดีที่สุด นอกจากจะมีรายการส่วนผสมซึ่งเป็นการผสมผสานที่ก้าวล้ำจากสารออกฤทธิ์ยูนิเวอร์ซิตี้แล้ววิซิโกลยังเพิ่มสารอาหารที่หลากหลายและธัญพืชคุณภาพสูงที่นำเข้าโดยตรงจากสหรัฐอเมริกาซึ่งช่วยเสริมภูมิต้านทานช่วยปรับปรุงระบบการทำงานของหัวใจและสมองวิซิโกลเป็นผลิตภัณฑ์นมธัญพืชเพื่อกระดูกและข้อที่มีคุณภาพสูงโดยใช้สูตรโภชนาการเฉพาะที่ตรงตามมาตรฐาน องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาหรือเรียกว่า เอฟ ดี เอ ได้ทำการวิจัยและกลั่นกรองโดยผู้เชี่ยวชาญชั้นนำมากกว่า ยี่สิบ คนในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาหลายปีผ่านขั้นตอนการทดสอบที่เข้มงวดและมาตรฐานสูงสุดวิซิโกลได้รับการรับรองความปลอดภัยและประสิทธิผลจากหน่วยทดสอบที่มีชื่อเสียงชั้นนำของ โลกหลายแห่งและได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข ดังนั้นผู้ป่วยจึงมั่นใจได้ในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ที่สำคัญโอวิซิโกลยังได้รับความชื่นชอบเพราะมีรสชาติอร่อยดื่มง่ายย่อยง่ายเหมาะกับคนไทยการดื่มนมธัญพืชวิซิโกลสองแก้วต่อวันไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงปัญหากระดูกและข้ออย่างรวดเร็วยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยรักษาสุขภาพโดยรวมทำให้ผู้ใช้มีสุขภาพที่แข็งแรงเพลิดเพลินไปกับชีวิตอย่างเต็มที่